สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปกางเต็นท์กัน ที่อุทยานแห่งชาติ เฉลิมพระเกียรติไทยประจัน จังหวัดราชบุรีนะคะ ช่วงที่เราไปเนี่ยก็เป็นช่วงปลายเดือนมกราคม ซึ่งยังเป็นช่วงที่อากาศยังเย็นอยู่ บวกกับระยะเวลาในการที่เรามาเนี่ยก็แค่ 2 วันนะคะ เรามีเวลาน้อย เราก็คงไม่สามารถจะไปสัมผัสอากาศหนาวที่ภาคเหนือได้นะคะ เราก็เลยเลือกที่จะมาใกล้ๆบ้านนะคะ ก็คือที่ราชบุรีนี่เองนะคะ สำหรับค่าเข้าอุทยานนะคะ ก็จะเหมือนอุทยานทั่วๆไปนะคะ คนใหญ่คนละ 20 บาท รถจักรยานยนต์ 20 บาท ค่ากางเต็นท์นะคะ โดยที่เรานำเต็นท์มาเองเนี่ยก็คนละ 30 บาท แต่ถ้าท่านใดเนี่ยอยากจะมากางเต็นท์นะคะ ที่นี่ก็มีอุปกรณ์ทุกอย่างให้เช่าหมดเลยค่ะ สำหรับเมนูค่ำคืนนี้นะคะ ก็ไม่พ้นชาบูนะคะ เป็นอาหารอย่างเดียวที่เราคิดว่าเราเตรียมมาแล้วสะดวกที่สุด กินอิ่มก็รีบเข้านอนค่ะ แล้วพรุ่งนี้เรามาดูกันว่า เราผ่านค่ำคืนนี้กันไปด้วยอุณหภูมิต่ำสุดที่เท่าไหร่ ต้องบอกก่อนเลยว่าเราคิดว่าอากาศคงไม่ได้หนาวมาก ฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้เอา เสื้อกันหนาวกันมา ต่างคนก็ต่างใส่เสื้อกันแดดกันมานะคะ ก็มาดูกันว่าเราจะผ่านคืนนี้กันไปได้ไหม
ร้อน
ตัวอะไรร้องเรียกแล้ว โอ้ย อุณหภูมิเช้านี้ 9 องศาครับ
องศาเฮียเลย
โอ้ย ก็อย่างที่เห็นนะคะทุกคน เกินคาดค่ะ เราไม่คิดว่าเราจะมาเจออุณหภูมิ 9 องศากันที่จังหวัดราชบุรีแบบนี้นะคะ เราไปดูบรรยากาศยามเช้ากันดีกว่าค่ะ หลังจากที่ได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศยามเช้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปรับประทานอาหารเช้านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะไปแช่น้ำพุร้อนกัน เพราะว่าที่เนี่ยเขามีบ่อน้ำพุร้อนให้บริการด้วย
อ้าวเปิดไม่ออก <laughs> อ้าวโอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ชาบูเมื่อคืน ไป แกะมาใส่
นี่แหละค่ะหน้าตาอาหารเช้าของเรา จริงๆมันก็คือชาบูเมื่อคืนนี้แหละค่ะ พอดีว่ามันเหลือแล้วก็ต้มทิ้งไว้เลยตอนเช้าเราก็แกะมาม่าใส่ ก็ได้เป็นอาหารเช้าอีกมื้อหนึ่งง่ายๆนะคะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนล้างจานนะคะ เวลาทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยก็นำเศษอาหารหรือว่าเศษขยะเนี่ยมาทิ้งบริเวณนี้แล้วก็ชำระล้างกันที่บริเวณนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ โอ้สามารถบรรจุรถได้หลายคันเลยทีเดียวเพราะว่ากว้างขวางมากๆนะคะ รวมไปถึงห้องน้ำนะคะ ถ้าเป็นสุภาพสตรีหลายท่านอาจจะแบบ กังวลว่าห้องน้ำจะดีไหมนะคะ ที่นี่รับรองได้ว่าสะอาดแน่นอนค่ะ หลังจากที่รับประทานอาหารเช้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพาทุกคนมาแช่น้ำพุร้อนนะคะ ซึ่งน้ำพุร้อนเนี่ยก็จะมีทั้งหมด2โซนนะคะ โซนแรกก็จะเป็นบ่อรวมนะคะ มีค่าบริการ 10 บาท โซนที่2ก็จะเป็นบ่อแยก ซึ่งจะมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะ ก็จะมีค่าบริการที่ สูงขึ้นอีกหน่อยนะคะ แต่มีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ จะเปิดเป็นรอบๆนะคะ รอบละประมาณ 40 นาทีทุกครั้งที่หมดรอบนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนน้ำใหม่ทุกครั้งนะคะ หรือสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้อยากจะแช่น้ำพุร้อนทั้งตัวนะคะ ที่นี่ก็มีบริการ บ่อแช่เท้านะคะ ซึ่งไม่มีค่าบริการใดๆเลยค่ะ หลังจากชำระล้างร่างกายเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็เตรียมตัวที่จะเก็บของกลับนะคะ จริงๆหลายคนชอบสงสัยนะคะ มักจะเข้ามาถามว่า เราขนของกันมาเยอะนะคะ เราขนกันมาหมดได้ยังไงนะคะ นี่ก็คือ คำตอบนะคะว่าเราขนกันมาหมดได้ยังไง จริงๆแล้วน้องไม่ใช่รถจักรยานยนต์ค่ะ น้องเป็นรถบรรทุก ก็จบไปแล้วนะคะกับทริปกางเต็นท์นะคะ 2 วัน 1 คืนที่อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน จังหวัดราชบุรีนะคะสำหรับใครที่อยากจะมานะคะ ก็เข้ามาได้เลยนะคะ ถนนวิ่งสะดวกสบายนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้มากันสำหรับวันนี้เราก็จะลาทุกคนไปด้วยบรรยากาศวิวทิวทัศน์สองข้างทางนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ